ดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ TOYOTA ALPHARD นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว MPV สุดพรีเมียมสุดหรูกันอีกแล้วนะฮะคันนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า นะครับ SC Package รุ่นท็อปสุดตารางอีกเช่นเคยนะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์ขับใช้งานนะครับผมไปเพียงนะฮะ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับราคานะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันได้เลยนะฮะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวพามาชมภายนอกภายในกันได้เลยนะครับสำหรับด้านไฟหน้าเขานะครับผมจะเป็นไฟหน้าแบบอ่า triple projector นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์ให้มาทั้งหมด สาม ดวงแบบนี้เลย แล้วก็ตัดไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะไฟเลี้ยว Sequential รอบคันแบบนี้นะฮะไล่ระดับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง สอง จุดแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับผมรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางมิชลินแบบนี้นะครับผมล้อแม็กอลอยขอบ สิบแปด ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมตัวรถเป็นตัวสีขาวมุกนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะฮะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เช่นกันนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับที่จับประตูนะครับมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless นะฮะตัวรถนะฮะภายในสภาพภายในนะฮะเบาะหนังสีดำนะครับผมปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับซีลม่านบังแดดนะฮะยังไม่ได้แกะพลาสติกออกแบบนี้นะครับผมสมกับเป็นตัวเลขไมล์เลยนะครับ ใช้งานไปอ่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมไฟ ambient light นะไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับปรับได้หลายเฉดสีเลยนะครับแล้วก็ตัวจอกลางนะครับออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับผม เบาะคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับนะครับผมปรับ Memory Seat ได้ถึงสาม mem เลยนะครับสามารถปรับเมมปรับเมมเบาะได้เลยนะครับผมกระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานนะครับแล้วก็ตัวระบบ central lock ไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมหุ้มหนังสีดำให้ด้านล่างด้านบนนะฮะคาดเป็นตัวลายไม้สีดำเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับ keep lane sensor นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนั่นเองนะไฟหน้ามีเป็นตัวระบบ auto blind beam ให้ด้วยนะครับเพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัตินั่นเองนะฮะพวงมาลัยอุ่นนะครับผมแล้วก็ระบบไฟฟ้าภายในรถนะฮะพวงมาลัยอุ่นอ่าประเทศไทยไม่ค่อยต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมตัวปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับขับใช้งานไป สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่รีบเลยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอ Android ครับเจ้าของเก่าด้านหน้านะฮะอ่าตัวจอด้านหน้าเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวระบบ Air Digital มาพร้อมกับตัวระบบกรอง Air Nano E แยกส่วนอิสระซ้ายขวาผู้โดยสารและฝั่งคนขับนั่นเองนะฮะระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับปรับ Eco Mode ได้แล้วก็เบาะร้อนเบาะอุ่นนะครับกุญแจครบๆสองดอกแบบนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับเป็นตัว MPV สุดหรูยอดฮิตแบบนี้นะครับผมอย่างแบรนด์ Toyota Alphard นะฮะแบรนด์หลักระดับประเทศเลยนะครับผมสำหรับแบรนด์ Toyota นั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับราคาตั้งขายของทางบริษัทนะฮะไม่แพงเลยนะครับผมถือว่าจองให้ทันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเพียงแค่ราคานะฮะสองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่าสองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้าตัว Toyota Alphard นะครับอ่าเป็นตัว สองจุดห้า SC Package รุ่นท็อปสุดตารางสีขาวมุกคันนี้นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะครับสองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมดพามาชมรอบๆคันเลยนะฮะไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับผมหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมซื้อเงินสดต่อรองเคส by เคสคุยราคาหน้างานได้เลยหรือท่านใดจัดไฟแนนซ์ปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารอาชีพกับมดโดยตรงได้เลยนะสามารถโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมยังไงท่านใดถ้าสนใจนะครับมดจะทิ้งลิงก์ contact นะครับผมช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปทั้งหมดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวช่องทาง ไอ ดี ไลน์ การติดต่อนั่นเองนะฮะแอดติดต่อหรือว่าทักมาสอบถามกับมดกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมดก็ต้องขอฝากเจ้าตัว Toyota Alphard ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะสำหรับลูกค้า Most Best Car ทุกท่านไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมดหยิบรถใหม่ๆมาให้ชมให้ดูบ่อยๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ